สวัสดีค่ะ เจฟ้าเด้อจ้า เจฟ้าสิมาตำมาแตงจ้าเมนูกระเตรียมไว้มื้อนี้เจฟ้าติดตำใส่มะกอกเด้อค่ะเด้อใส่มะเขือมะแตงนะคะเนี่ยมะพริกเจฟ้าก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะนี่นะคะเจฟ้าก็จะตำพริกได้อค่ะเด้อ ปกติว่าสิบ่ใส่กระเทียมใส่กระเทียมขั้นใส่กระเทียมมันจะกลืนนะคะมันจะกลืนแล้วมันเทศให้คายเครื่องเร็วนะ ก็เลยอ่ะบ่เป็นหยังค่ะก็เลยจะตำแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้เป็นพริกแบบเผ็ดเนี่ยเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามักเผ็ดจ้า ค่ะ หลังจากที่ตำเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเจ๊ฟ้าก็จะเอาเครื่องอันนี้ลงไปก็คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศแล้วก็เอามากอกจ้ามากอกลงไปนะคะเนาะแล้วก็เจ๊ฟ้าก็จะนะคะเอาน้ำปลาแดกลงไปก่อน เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อปลาแดกนะคะ เดี๋ยวนะนี่ค่ะปลาแดกอันนี้คือปลาแดกต้มแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ทำไมใส่อันนี้เพราะว่ามันบ่ได้เข้มนะคะจะฝัดใส่กะเอานะคะ แล้วก็เจ๊ฟ้าจะใส่นิดนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ นี่ค่ะกระเทียมดองใส่ลงไป ก็จะใส่ผงชูรสนะคะขาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อก็ใส่ลงไปชอบนัวชอบอะไรก็ใส่ตามประสานะคะ แล้วก็ จะยวกยวกค่ะที่นี่เจ๊ฟ้าบ่มักใส่น้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่าไม่ชอบใส่น้ำตาลนะคะบ่มักปรี้เอ้ยบ่มักหวานนะคะมักแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติก็จะนี่ค่ะยวกยวก หลายคนว่าขึ้นใส่บะเขือตำมะแตงบางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่บางคนเขาเจ้าก็ใส่แต่อัน มักนาวมื้อนี้มักนาวบ่มีคือมันเป็นธรรมชาติของมะกอกนะคะเฮาก็ใส่ มะกอกมักแตงก็คือบ่ต้องให้มันชิ้นหน่อยนะคะก็คือเราก็ทำไปแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะให้มันเป็นเป็นลูกเต๋าเป็นอีหยังก็แล้วแต่ธรรมชาติของผู้ใดสิเฮ็ดเพราะว่าอ่ะ นี่ค่ะ ไปแบบนี้แหละค่ะ คือเพราะว่าเฮาต้องหย่ำกินอยู่แล้วเนาะแม่นบ่เฮาต้องเคี่ยวอยู่แล้วมาแตงนะ เฮาก็เฮ็ดจังซี่เฮาไปไปซื้อเนี่ยอ่าร้านค้าเพิ่นแห้งคักอะค่ะตอนบักห้าวบานนี่ตอนบางมองตอนทอปูมือนี่ก็มีนะคะเพิ่นเฮ็ดนะก็แล้วแต่วิถีชีวิตของเพิ่นนะคะ อันนี้สิกินกับอูป่าเด้อจ้ะเด้อตำมักแตงนี่เข้ากันคักอูป่า นี่ค่ะอันนี้มันมันมาแก่ๆบ่เอามันเจ๊ฟ้าก็จะยั่วบ่ตำร้ายเลยค่ะยั่วเพราะว่าอ่ามัน ก็คือความหมายก็คือแบบว่าบ่ให้มันมุนคักนะคะนี่แหละค่ะนี่เฮากับพ่อแล้วจ้ะซ้ำนี่เฮากับพ่อแล้วนะคะเนาะสากนี่ก็ซื้อไม่ได้ลงทุนคักซ้ำใดนะคะนี่ค่ะเฮาก็หยวกหยวกใส่แบบนี้นะจ๊ะ เอาคือมั่นใจนะลองชิมก่อนจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ อ่ะค่ะนี่นะคะเด้อ นี่ นี่ออกมาก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ นี่ค่ะ อ่ะสู้ให้เพิ่นเบิ่งแน่สู้ให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวไปเอาปลามาให้เบิ่งก่อนจ้า จ้านี่แหละค่ะอันนี้ราคาปลานะคะอูปลานะคะปลาขาวแต่ว่าบ่แม่นปลาขาวน้ำโขงเด้ออันนี้ปลาขาวหนองนะคะเพิ่นดูดหนองขึ้นมาเจ๊ฟ้าไปตลาดก็ได้ซื้อมามากันแล้วเข้ากันกับตำบักแตงนะคะรสชาติมันก็จะออกมาแบบว่าอุ้ยข้าวเหนียวจำนี่แห้งแซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวกันลืมลืมลืมข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวกับเหนียวข้าวเหนียวแน่นี่ค่ะบุยบุยตอนแบบใหญ่ๆนะคะตอนแบบใหญ่ๆแล้วก็ อันนั้นไปเลยค่ะอันนี้จานเขาเองก็ต้องคิดยังไรนะพี่น้องเด้อ อืมมาค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เขามาติดตามช่องของเจ๊ฟ้าสรรหามาเราเมื่อนี้เสนอเมนูอูปลา อูปลาขาวยังกลืนน้ำลายอยู่พอกินเมื่อกี้นี่นะและก็ตำมักแตงแซ่บแซ่บมาจากพี่น้องมากินน้ำกันมาค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ